สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำปืนที่สามารถตบ u s s 9ได้ขแบบหัวทิ่หวตํำนั่นก็คือ A.S.10 นั่นเองมาดูรายละเอียดของทั้งสองก็บอกกันนะครับ A.S.10 จุดแข็งของเซตนี้คือ time to kill ที่เร็วกว่า u s s 9ครับจุดตายทั้งตัว3นัดที่ระยะ0ถึง26เมตรและ4นัดที่ระยะ26ถึง41.6เมตรมาดูทาง u s s 9กันครับ จุดตายทั้งตัว3นะัดตั้งแต่0ถึง27.8เมตรและ4นะัดตั้งแต่27.8เมตรถึง55.5เมตรและของแต่งที่จะทำให้ไทม์ทูคิวเร็วกว่า US s 9นไดนก็คือลำกล้องแบนซันที่จะเพิ่มอัตรารร่นของอรสอน2อนัดแรกจะทำให้เร็วขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรสังเกตได้ว่า i m ม to k คิวของ a n ็น0นะครับในระยะที่ไม่เกิน26เมตรเนี่ยความเร็วจะอยู่ตั้งแต่110มิลลิเินถึง150มิลลิเินนะครับซึ่งถือว่าเร็วมากและถ้ายิง Headshot นะครับ i m ม to k คิวจะน้อยมากไม่ถึง100มิลลิเินันเลยครับและในระยะที่เลย26เมตรไปแล้วนะครับไทม k คิวจะอยู่ที่203มิลลิเินันครับ เดี๋ยวเราไปดูทาง US9 บ้างนะครับในส่วนของ US9 นะครับความถี่คูระยะที่ไม่เกิน27.8เมตรนะครับจะอยู่ที่ประมาณ200มิลลิสัครนะครับแต่ถ้ายิงให้ช็อตครับก็จะเหลือ,อที่100มิลลิสักครัครับบวกลบนิดหน่อยครับ และในส่วนที่เลยระยะแรกแล้วนะครับทำคิวจะอยู่ที่ประมาณ300มมลลสักครั้งครับเดี๋ยวไปทดสอบในแมตช์ระดับนะครับไปโหมดฮาร์ดพอยต์ครับฮาร์ดพอยต์ฮาร์ดพอยต์ไอดีนิฟาย Point is ours. Hardpoint contested. Hostiles have captured the Hardpoint. point. Hostiles have the hard point. Enemy UAV spotted. Hard locked down. Enemy UAV spotted. Yeah. Hardpoint contested. Har Hardpoint identified. Capture the objective. Cap capture the objective. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint contested.

Sentry gun deployed. Hardpoint contest. hard hard contested. lost. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Hostiles have captured the hardpoint. Heads up. Enemy UAV spotted. Enemy UAV spotted. Hawk X3 has been deployed. Hardpoint contested. Hardpoint Our is ours. Hardpoint Our contested. prometed ก็เรียบร้อยครับตาแรกจบกันไปครับสํหรับผมนะครับก็ถือว่าเล่นได้เล่นได้ดีเลยครับสนุกเลยเดี๋ยวไปลองอีกสักตานึงครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปให้อีกทีครับ Identified. Identified. Capture the objective. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Hardpoint is ours. Heads up, team. Enemy UAV spotted. สำหรับวันนี้ครับที่พิเศษนะครับสามารถเล่นได้ทุกระยะครับไม่ว่าจะเป็นระยะประชิดระยะใกล้ระยะกลางไม่ว่าจะบุกไม่ว่าจะแคมป์ครับสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับเมื่อมาจะไปเจอ S M G A R M G ลูกสองครับถ้าเราวางเป้าดีครับเกมนี้สามารถจบได้หมดครับคทำทุกคิวดีกว่าอยู่เ U A S นะครับเพราะว่าเราทั้งทดสอบในห้องซ้อมแล้วก็เล่นจริงครับซึ่งมีประสิทธิภาพมาก ในห้องซ้อมครับอาจจะมองว่ามันง่ายเพราะว่าปอดอิู่เฉยครับแต่ในสนามจริงครับสิ่งที่ต่างไปครับไม่ใช่ตัวจํานวนเลือดหรือที่มนดันตัวเราเองถ้าเรายิงโดนก็จะเหมือนในห้องซ้อมครับแต่ถ้าเรายิงไม่โดนเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปืนนะครับมันเป็นที่ตัวเราเองครับเพราะฉะนั้นครับปืนที่ดีครับมันคือปืนที่เรายิงโดนครับขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับ us 9มันไม่ได้โกงขนาดนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตแพทแล้วนะครับจะมาแนะนำให้ทราบว่าจะมีสอกจาที่ดีกว่าบูซี่นะครับตบได้หัวทิ่มเลยครับมีเยอะมากๆ เราดูก็ได้เลยครับ